ผู้ใดเก็บ
เอา
เอาพนักงานว่าท่านได้พากันเลิกเมียบ้านเมียซองอยุติ
เอา
อันตำมะฮุ่งพากันกินตำมะฮุ่งอะนะค่ะ
จังเสลียมาต่ำอีหยังอยู่โรงงานนี่สู้รถกับเปียงปลาแดกกับเปียงเก้แห่งเศรษฐกิจบ่ค่อยดี
แต่สิขีที่ให้
อืม
สมพ่อมัน
ไปพักกันเมียอาบน้ำเก้สิจัดเลี้ยงปีใหม่ให้นี่
ไปกันนะเจ๊เจ๊สวยมากเลยค่ะ เจ๊อาร์ต
โอ้ย
โอ้ยเราเอาซื้ออีหลีแต่นักวนพอกูมา
พี่น้อง เก้าอี้ก็ได้เก็บเอง
ตกลงเป็นหัวหน้าก็เป็นลูกน้องเนาะเดี๋ยวเนาะ
จัก
จ้างเวียงนฤมลไว้ สิเอาบุญปีใหม่สิเลี้ยงลูกน้องค้นการค้นงานเออเฮ็ดโรงงานปลาแดก <laughs> ซุมือนี่วัตถุดิบก็หายากยากสูตรหนูท้องขาวนี่หายากหลาย <laughs> ใครแน่แต่สูตรงูสาเออ จ้างเวียงนฤมลไว้สิฮอดย้ำแสดงให้ลูกน้องเบิ่งแล้วคือน้ำแตงตนแตงตัวแล้วถ้าพูดถึง
มาไม่เวียงเวียงมาไม่เวียงมาโอ้ยจะเป็นซาซาซาเงืมเงืมห้ากินตับกิน
จ้า กำลังเฝ้าอยู่เยัย
โอ้ย เป็นผู้ใดก็มาต่ำหมอลำนี่
ผู้ใดเอาหมาหยุยเขางานนี่
หมาหนุ่ยแม่มยังไหนพี่เลี้ยงเวียง
ว่าพี่เลี้ยงเวียง
เออ
อันสุดสร้างแตงหนามาคือสุด พี่สูตรโฉบคักแท้
สูตรศพยังมันจะมาเปลี่ยน
บ่
เออ
ใส่เวียง
นี่เชียมเชียมนั่นน่ะ
แม่ มันบ่เมนเวียงล่ะนี่
ไม่ยัง
อันนี้ว่าแม่นเวียงเวียงจ้า
ผู้ใดก่อ
เวียนจ้า
เวียน
ค่ะ
เวียนใด
เวียน
เวียนวาย
อีนี่เด้
ตายเกิด
โอ้ย
เอาจ้างเวียงแม่ว่าได้จ้างเวียนแหม่
โอ้ยจ้างเก้าร้อยหนึ่งจะสิเอาหยัง
เออ
อันเวียงนฤมลน่ะเขาแกมมี่อันนี้เวียนเวียนวายตายเกิดนี่แกมมา จ้างเก้าร้อยเขาหันได้ให้มาแทน
โอ้ย เห็นว่าโรงงานประแดกกันยังมันจัดทั่วทีบทั่วแดนมาให้น้อยนายห่างก็ได้
เอารถทองงามอยู่ดอก
เออ
เจ้ากระได
แมนบอ
อย่าว่าดูเปลี่ยนสูตรซะก่อน
อันสิได้ทุกสำเนียงคือเวียงบอ
ว่าได้เบิดนั่นแล้ว
บอ
อืม
อ๋อแต่งตนแต่งตัวช้า
เออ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 เอาลูกลูกเอาชุดไปใส่
แตงบ่แม่
โอ้ยบ่มีแนวขังจักเม็ดตี
ใส่ใส่ละแม่คืออยากอายคน
แต่งอยู่นี่แหละแต่งอยู่นี่แหละ
เอาคือบ่ให้ไปแต่งทั้งหลัง
โอ้ยกูสิบังให้อยู่
บอก
เออมันจะพอทันเวลา
เฮ็ดจังไดขัน
ว่าจะแมนเซอร์แมนซาเนาะ
เอาให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือเนี่ยกลางช่วย
เฮ็ดจังไดแม่
ไอ้เฮียเนี่ย
กันเอาลูกแตงแตงลูกแตงแม่แม่แม่จัดการให้
กากจังไดข่อยแต่งอยู่ในนี่ติเป็น
เออ
นี่
มันคือจะไปแห่พระเวทคักแท้
เออเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรเด้อเออจะเป็นจังไหนอันเบิ่งข่าวบ่
ข้าวเอียง
เอาราคาเขาเด้มันบ่ดี
โอ้ ยกูว่า
บ่ตัวว่า
ปาดดบมาเป็นก้อนแป้งคักแท้
เอา เอา
น้องจะไหนกูว่าแม่นอันขนมปังลูกเกด
โอ๊ยโอ๊ย
ว่าเป็นบางแล้ว
จับดีๆเนี่ยเป็นหยังจ้ะนี่
เฝ้าเปลี่ยนแม่
เออ
ไม่
เฝ้าแม่
คอยก็อยากอายพี่อยากอายน้องพี่น้องคอยแหงมาหลายอยู่ระดับเวียนผู้ได้นี่นะจะมาจับตุ้มตีตุ้มหา
นุ่มมึงติด นุ่มมึงติดอ่ะ
จะมาซองหยังจะเห็ดหลุด จับดีๆเนี่ยเป็นหยัง
เฝ้าเปลี่ยนเฝ้าเปลี่ยน
ว่าเป็นชาไข่มุก
เออ
ไม่ไงยังกัดกัดขาเจ้านั่น ยังกัดขาเจ้า
ฮะ
ยังกัดขาเจ้าเนี่ย
ใส่
เออทั้งล่างนั่นน่ะ เออนั่นละนั่นละ
โอ๊ย ลูกกระจับขึ้นเนี่ยเป็นหยัง
มันนั่นแล้วตายแม่มันแถ่
มันกระสูดใส่ยากแล้วสูดไหมไทยพุ่น
ไอ้ยังสุดไหมไทย
พระเอกไง
เออ
อีปอบมึงมึงแต่ว่าสุดพระเอกไงมุกกูจังสีได้เว้าถือก
เออ
ภาษาโทษ
เรียนมุกปีนท้องว่ากูเรียนน้ำยาก
ไอ้หลง
อีห่านี่กลับมุก ใส่ใส่ เออเออมันคือเวียงเด้อเขาใช้สีน้ำเงิน
เออ
เลี้ยวเลี้ยวแม่
เนี่ยผู้ใดสิเป็นโคตรโศกขันอีมาสมีตี
เอ้า
เลี้ยวเลี้ยวเอาลงให้กู
นี่มือนี่มาเบิดวง
เลี้ยวเลี้ยว
บ่
เออ
เออ
เออนี่คือกันบ่
ป้า
คือคือเวียงไปจ้า
สุดแม็กว่าแม่นหลังไพ่ สมาไล่คักแท้
หลังไผ่กับจังผ้าแม่สู้เอาไปซับซะ เออหูดแม่หูด
เบิ่งทั้งหลังกว่าแม่นท่อพัสลอน
เออ
จะเป็นตีหน้าตีหลัง
พ่อเลี้ยวหูดซ้ำนี่แหละอีห่าเพิ่นจ้างเก้าร้อยหนึ่ง
ตี เออเออ
หูดแม่มันยังเจ็บแท้
อ่ะข้อโศกเปิดการแสดง
มาเบิดวงมือเนี่ย
เบิดว่อง
คอยนี่นะโคตรโศก
โอ้บ่
เออไปรีก่อนไปรีก่อนไ
ว้าว้าว้า
ฮะ
ปรีทางในก่อน
อ่ะมึงเป็นโคตรโชคติ
เออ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 
เออเอาเอาอีฮะ
โอ้ยจะเป็นนั่นได้เบิ่งให้เว้ย
ในเวลาต่อจากนี้ไป
เออ
พบกับนักร้องใช่ทุกสำเนียง เอาแดนเซอร์ก่อนติ
เออโซ่ว่องก่อนโซ่ว่องก่อน
ต้องโซ่วงก่อนติ
เออ
ทุกคนจะได้พบกับน้องนางหางเครื่องยิ่งใหญ่อลังการสองร้อยชีวิต โชว์วงเวียงนฤมล
เขาจัดมาหลายยุคอะไร
เปิดวงแบบยิ่งใหญ่อลังการ
โชว์วง
ไปเต้นเลยเต้นเลยเขาสิเล่นไปเอง เต้น
โอ้ย โอ้ยไม่กับบ่ดัง
เอาไม่จีนไม่ประเทศจีนเนาะ
เออเอาไหมโอ้ยผัวกระไดว่าเราใจให้
โอ้ยให้มันคุ้มเงินเก้าร้อยเนี่ยเด้อ
เอาไหม พอแล้ว เก้าร้อยอย่าเล่นหลาย
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยเบี้ยง
เวียงตี
ได้เวลาออกไปจ้าคือโดนแทะ
ฮ่า
ฮะ
มันประกาศอยู่
โอ้ยบ่ประกาศก็ออกมาโหลดเก้าร้อยหนึ่ง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ซอแน่ทอ
เฮ้ย ไม่ยัง
นี่
อันใช่ทุกสำเนียงอีหลีนี่ตี
มันกะแม่นน่ะแล้วโตจริงเสียงจริง
อืม
ว่าได้เบิดสู้ยางตี
เบิดสุยางทุกสำเนียงสำเนียงใดก็ใช่
แตงแก
ฮะ หยังเกาะ
ฮะ
สำเนียงหยังเกาะ
แตงแก
สำเนียงแตงแก่
เออ
เตียงแก่แม่มึงตีผ้ามาใส่นักร้อง
เอาคันว่าได้ทุกสำเนียงเนาะ
ว่าอีหลีติแม่
เออ
เออการจะฟันบารีกูแก้กูจ้าไอ้เจ้ามาบารีกูแก้กูจ้าอะไรไปทางนากูแก้กูจ้า
กันเติมกันเติม
เออเออเออ เออเออเออ
เจ้า ลำโพงเพิ่นสิขาด
เห็นบ่จำ
ลำตัด มา
เอิงเออจ้าเอิงเอ้ย สวัสดีนะพี่น้องวันนี้ฉันร้อง ลิเก
ลำ
ค่อย
ลำตัดว่าแม่นลิเก
ค่อยหลงเมีย
โนล่าโนล่าภาคใต้
ฮะโนล่า
โนล่า
โนล่านี่ต้อง เอส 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 เอสเอส
โอ้ย
เอส เอส
ไม่ยังเอ็ดเอ็ด
เกี่ยวข้อไม่
ตบตายยังจังมาเบิง ใจจังสีเวียงกะเสียศูนย์ตนอ
ขอ ขอฟังโนล่าว่าแม่นแม่งอี
โนล่านี่เขาต้องมีปีออกมาก่อน
บอ
อืปีชาวบ้าพูดดิ
เออเออเอาว่าว่า
ชาวบ้านรอบกี้
เฮ้ย โนรา ปากใต้เฮอฮันแนว
โอ้ย
อันแนวมันเมืองเลยต้นน่ะนะ
ฮันแนวเมืองหัวข่อยสงสัยได้บัดที่นี่
เออ
สงสัยว่าคือจิเมนอันโนราไปเอากันกับหนังตะลุงโอนัง <laughs> พี่ตะโกน
อีปอบนี่สับสนนะมึงจูนสมองเด้อ
หมาเริ่มกินความคิดข่อยแล้วแม่ พ่อไปสิเอาหลายสำเนียงแท้
เอาเอาอีก
เอายังอีก
สารพัน
เอา
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุ
ฮึบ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 
ทธบูชาคุณพระธรรม พระสงฆ์ว้าย ตายเนี่ยกูได้จับมือกองไปสี่ซ้ำดอก
สีก็อย่าไปสีซื่อๆสี
ฮะ เฮ็ดจังไดล่ะแม่
สีตากหมอก มันจังสาใจ
บ่ขอยย่านเป็นไข่ เอาไป คือเอาหลายสำเนียงคักเถอะ
เอายัง
เอาอีก แตงแก้ฟังบอก
พ่อแล้วล่ะแม่
<laughs> เออเออนั่นสร้างแล้วสร้างแล้ว
นี่ แม่เจ้าภาพเป็นหยังละใหญ่
เป็นบ้าหมูวะ
โทรศัพท์สั่น
โอ้ย กูละวันบ้าหมู
โทรศัพท์ฉันกูว่าเป็นไฟโล่งก่าวฉันนี่
เอาก็มาเป็นบ่คอยมีคืนนี่คือใส่
เออ
ผู้ใดล่ะโทรมาบัดนี้
คือใส่บ้านทู่ที่ปุ่น
วันทูที่อยู่ใช่บ่มีเด้อ
มีโพด
วันทูค่อยโอข้อสะดอก
เออ
อย่าปากสิรับโทรศัพท์
ให้เกียรติเพิ่น
ฮัลโหล
นี่
อันไม่พัสลีบ่
เอา
อ้าว
ว่างอยู่บ่มือนี่
เออ
จ้าจ้าจ้า
คือว่าจังฉัน
มางานมือเลี้ยงให้แน่เป็นหยัง
เอา
ไปใส่
บ่แล้วดอก ซุ่ม
สิบ่จ้างเวียงช้ำตี
นักร้องแกมมาพะนะเขาจัดมาให้แม่
ฮะ
เอานี่
เอาไปละจี
ยัยเพิ่นบ่จ้างเฮาบ่
อีนี่
ฮะ
ไปเบิ่งตัวแท้
ไผล่ะ
เวียงตัวแท้ละเนาะ
เวียงกะสิออกมาอีก
อี
นี่ โอ๊ยไปเด้อฉันเด้อ
ไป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 